เอาละครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆทุกคนเหล่าเซนทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคนรวมถึงคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saint Saga ซึ่งเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม Saint Seiya Awakening และตอนนี้เรามี playlist Saint Seiya Lost Canvas ต่อจากอนิเมะนะครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดเนื้อหาสนุกๆกับเหล่าเซนสุดเท่ก็กดติดตามไว้รอได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็จะอยู่ในซีรีส์จัดทีมลุย PVP มันๆแบบระเบิดจักรวาลกาแล็กซี่เหมือนเดิมนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อนี้ว่า ระเบิดจักรวาลกาแล็กซี่เลยนะครับทุกคนเพราะว่า skill นะครับของเซนต์แต่ละตัวใน สมัยนี้นะครับผมเรียกว่าช่วงนี้ละกันตัวใหม่ๆที่ออกมาเนาะโอ้โหมันอลังการจริงๆครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับผมอาจจะมีตัวตีเดี่ยวตีหมู่เนาะ เอฟเฟกอะไรอาจจะไม่เวอร์วังนะครับผมตอนนี้แบบเหมือนมันระเบิดไปทั้ง map เลยนะครับ คือเอฟเฟกมาล้นหน้าจอนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มี combo ดีๆมาฝากนะครับทุกคนก็เป็น combo ที่น่าเอาไปเล่นอยู่นะผมต้องบอกเลยนะครับว่าอันนี้ combo นี้ไม่ได้คิดเองเนาะทีมนี้ไม่ได้คิดเองเลยเพราะว่า ไปเห็น ในคลิปฝรั่งนะครับผมแล้วเอาลองมาเล่นดูเฮ้ยแล้วมันเล่นดีว่ะ เล่นไป10ตาเนาะผมลอง นับดูก็ชนะประมาณ 7-8 ตาเลยนะครับผมก็ถ้าไม่เจอทีมที่แบบอึดจริงๆนะครับหรือว่าทีมที่แบบแก้ทางมันเนาะเอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็จะมาดูทีม combo ระหว่างก็อตชากะและก็ตัวอื่นๆนะครับทุกคนซึ่งทีมนั้นก็จะมีตัวละครดังนี้นะครับ 1 ตัวที่ผมใช้แทบทุกคลิปนะครับผมตัวนี้น่าจะเป็น meta tier 1 ถึง 0 เลยมั้งใช้ทุกคลิปนะครับเพราะว่าการเปิดก่อนย่อมได้เปรียบนะครับผมนอกจากเป็นตัวช่วยสลับความเร็วให้เพื่อนแล้วนะครับ ก็เป็นตัว damage ได้ด้วยนะครับตัวนี้สำหรับ Gemini Death Lord นะครับผมต่อมาครับ เทพีซาชานะครับผมตัวระดับ SS หนึ่งเดียวในทีมนี้นะครับที่เหลือ S หมดนะครับผมตัวนี้ เอามาเปิดอาณาเขตเพื่อเพิ่มความอึดให้กับเพื่อนในทีมนะครับผมแล้วก็สะท้อน damage ได้ด้วยเนาะการสะท้อน damage มันจะเป็น combo กับ ก็อตชากะอยู่นะครับเดี๋ยวอธิบาย combo หลังจากนี้แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับขออธิบายตัวละครก่อนตัวต่อมานะครับผมตัวที่มีการ awake นะครับเป็นตัวล่าสุดเลยเนาะแคนเซอร์มานิกอนะครับผมเซนที่ กอบกู้ชื่อเสียงของชาวราศีกรกฎจากภาคหลักนะครับผมแล้วก็ภาค Next Dimension เนาะ ตัวนี้นะครับ เรียกว่าสมศักดิ์ศรีสุดแล้วนะครับผมสำหรับการเป็นโกเซนนะครับตัวนี้ ก็ combo คล้ายๆกับซาชาเลยเนาะโจมตีได้ฮิวให้เพื่อนก็ได้นะครับผมถ้ามันใช้โจมตีเนาะ skill awake ใช้จากเม็ดพลังงาน3ก็เหลือ2นะครับ ประหยัดพลังงานให้เพื่อนมากขึ้นเนาะต่อมาครับตัวนี้ก็ตัวหลักที่เรารู้อยู่แล้วเนาะ ตัวล่าสุดที่เข้าเกมนะครับจริงๆรออยู่ตัว ต่อไปที่จะเข้าแล้วเนาะยังไม่เข้านะผมนึกว่าสัปดาห์นี้จะมาให้ทดลองเล่นแล้วนะครับ ก็ God Cross Virgo Shaka ตัวนี้ ใครยังไม่รู้ skill เนาะไปดูคลิปรีวิวคลิปจัดทีมตัวนี้ได้นะครับผมในช่องผมเลย แล้วก็ตัวต่อมานะครับ จริงๆตัวนี้เอาเป็นตัวฟรีนะครับผมลำดับที่ 5 เป็นแอเรียชิออนนะครับผมตัวฟรีหมายถึง อยากเอาตัวไหนลงก็เอานะครับผมแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อยากเล่นตัวไหนนะครับ ก็มาเปิดโล่ให้เพื่อนแล้วกันเพิ่มความอึดนะครับผมแล้วก็สะท้อน damage ได้นิดหน่อยนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับผมจะเป็นตัวที่มีความสูงที่สุดนะครับ อย่างทอรัสฮัตการ์ดตัวนี้ก็ มาเป็น combo เหมือนกันเหมือน combo ซาชา combo มานิกอเดฟเทลอสเนี่ย มัน support skill ของเวอร์โกชากะหมดเลยนะครับอ่ะพูดถึง combo นิดหนึ่งเนาะว่า combo ยังไงเจมินี่เดฟเทลอสเนี่ยก็สลับความเร็วให้เพื่อนตามปกติอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครดูคลิปช่องผมเนาะผมจะชอบใช้ตัวนี้เปิดก่อนมากเลย คือไม่ใช่แค่ผมหรอกใครเล่นตัวนี้มันก็ต้องใช้สลับความเร็วให้เพื่อนนั่นแหละครับ ก็ เราจะใช้ combo แบบนี้นะครับผมคือ skill ของชากะนะครับ หลังจากที่เขา เปิดอาณาเขตฝ่ามือพระอรหันต์แล้วนะทุกคนแล้วถ้าฝั่งตรงข้ามได้รับ damage มากเท่าไหร่ได้รับ damage บ่อยเท่าไหร่ ก็จะทำให้ชากะมีโอกาสสะสม stack แล้วก็เปิดตาได้เร็วมากขึ้นเนาะพอเปิดตาแล้วเนี่ย ถ้าฝั่งนู้นโดน damage อีกก็จะโจมตีธรรมดาด้วยการตีหมู่แบบรุนแรงเลยนะครับผมมีโอกาสติดใบทั้งทีมด้วยนะครับ แล้วก็ลดเอฟเฟกต์รักษาของฝั่งนู้นไปอีกนะครับทุกคน ก็นี่ครับซาชาก็ทำ damage ได้โดยการสะท้อน damage นะครับผมมานิก็ตีหมู่เนาะแถมยังทำ damage ท้าย turn อีกทำให้เปิด turn 2มาเนี่ย ชากะเราตีรัวๆเลยนะครับทุกคนนี่มันจะเป็น combo ตรงนี้แหละครับชิออนก็สะท้อน damage ก็ทำ damage ได้เนาะส่วนทอรัส turn 2เขาจะตี auto เปิดก่อนเพื่อนเลยนะครับนี่แหละมันก็จะเป็น combo ให้ชากะอีกนะครับ ก็ต่อมานะครับเรามาดูคอสโมกับความเร็วนิดนึงเนาะ คอสโมอ่ะทีมนี้จะ แตกต่างนิดนึงเนาะเดฟเพลอสเนี่ย ขอใส่เป็นเน้นการโจมตีเลยแล้วกันนะครับเดฟเพลอสมานิกอ ก็อตชากะนะครับใส่เป็น แอกกาเบิร์ดหมดเลยนะครับผม ซาชาขอใส่เป็นเพิ่มความเร็วแล้วกัน แล้วก็ ชิออนนะครับ ตัวโล่เนาะก็ต้องใส่คอสโมเพิ่มโล่ให้เพื่อนทั้งทีมสักหน่อยนะครับ แล้วก็ ทอรัสขอใส่เป็นมัดเฟลลี่เพิ่มเม็ดพลังงานให้เพื่อนแล้วกันเนาะเราจะได้เปิดใช้ skill ของชากะของมานิกอแล้วก็ของซาชาได้ครบ 3 ตัวนะครับผมส่วนเดฟเทลอสมันก็ไม่ใช้พลังงานอยู่แล้วแค่สับความเร็วนะครับ ต่อมาความเร็วเหมือนเดิมครับผมเดฟเทลอส ตัวเปิดเราก็ต้องเร็วนะครับ จัดไปเลย200นะครับผมแล้วก็ ต่อมาขอให้ซาชาแล้วกันจะได้เบิ้ลความเร็วไปอีกเนาะถามว่าทำไมไม่ให้ความเร็วชากะนะครับ เพราะว่าเราจะให้เดฟเทลอสสลับความเร็วอยู่แล้วเนาะมันก็จะเร็วกว่าซาชาเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนทวยเทพ ผมว่า ใช้เป็นเทพีแห่งความงามนะครับผม skill ล่องหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นแบบ ใช้เทพใช้หอกเทพสงครามเนาะปักหอก แล้วก็เทพีแห่งความงามเนาะที่เห็นบ่อย ที่เหลือก็ไม่ค่อยเห็นหรอกครับ ที่เหลือก็ อาจจะมีบ้างเนาะ อย่างของอพอลโลเทพสุริยะก็จะมีแบบฮิวเลือดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมแรกที่เราต้องเจอในคลิปนี้ดีกว่านะครับทุกคน
強さと優しさを持って生きろ。
เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือทีมที่เราต้องมาเจอกันในคลิปนี้นะครับโอ้โหฝั่งนู้นค่อนข้างตึงอยู่นะครับเพราะว่า โอ้โห add เพื่อนด้วยนะครับผมจัดมาเลยครับ add ตรงไหนไม่รู้นะผม add คนไม่เป็นนะครับมีแต่ คน add มาแล้วก็รับนะครับผมทีมนั้นเห็นแบบนี้ตึงนะครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวสลับความเร็วให้ คุณก๊อตชากะก่อนนะครับ แล้วก็โจมตีใส่อาเทนาเลยเนาะ เห็นแบบนี้ทีมนั้นตึงอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าอะไร โอ้เขามีตัว awake ใหม่ล่าสุดอย่างเจ้า เทพฝันนะครับแล้วก็โอ้โหมีโล่แพนโดล่านะครับตัวนี้เราอาจจะเจาะไม่เข้าเนาะ turn 2เนี่ยอันนี้เดาก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูเนาะว่าจะเป็นไง ก็มีตัวตีแรงๆอย่างธนาทอสแล้วก็ เมฟิโตเฟเลสโยมาด้วยนะครับไม่เสียเวลานะครับผมมา อริยสัตนี่ เดี๋ยวรู้ เราต้องพยายาม ไม่โดนเจ้า เทพฝันโจมตีนะครับเดี๋ยว damage จะ ไม่ได้ผลเนาะ โอเคครับเทพฝันเขาส่ง เดฟเทลอสเราเข้าสู่บินโลกนะครับผมก็ยังพอได้อยู่นะครับเพราะว่าเรายังเหลือตัว damage อย่างมานิกอนะครับผมแล้วก็ เจ้าชากะนะครับร่วมด้วยช่วยกันโจมตีเนาะ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะขอใช้ skill ล่องหนใส่ชากะหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะได้ป้องกันการ ส่งเข้าสู่บินโลกของเทพฝันนะครับผม เพราะว่าตัว damage เราไงแต่ว่า ผมว่าเราต้องรับ damage ของตัวนี้ก่อนว่ะมาแล้ว skill ย้อนโลกนะครับ ใครยังเล่น โยมะไม่เป็นโอ้โหทุกคนของเขาแรงจริงนะ ดีนะทุกคนที่เราเอา ทอรัสมา ไม่งั้นเนี่ย เพื่อนไปหมดนะครับ อ่ะเราสวนคืนบ้าง โอ้โหฝั่งนั้นก็ เอาเรื่องนะครับ อ่ะ ลองหนไป damage ของเดฟเทลอสเรายังไม่ได้ผลนะทุกคน ฮึบ นี่ ฝั่งนู้นสร้างโล่ด้วย ยังเอานะครับ ฮึบ ตีไปอีกครั้งเยี่ยม ให้ชิออนกลางโล่ใส่ก๊อตชากะนะครับผมว่าไม่ต้องบอกนะครับเลือดเหลือน้อยสุดแล้วนะครับผม ฝั่งโน้นนะครับ เขาใช้ skill ไม่ได้นะทุกคนคืนชีพก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดนใบนะครับทุกคน มีแต่เทาทานาทอสที่มันล้างใบได้ ความหวัง ในการฮิวเลือดอยู่ที่มานิกอนะครับ โอเคครับทุกคน เดฟเทลอสเราก็โอเคสะสม stack ไปเรื่อยๆเนาะปึ๊บ โอ้มันจะใช้ skill ไหนดีวะเนี่ย ตีธรรมดาแล้วกันเนาะ ตีธรรมดาไปปึ๊บเก็บพลังงานให้ซาชาปึ๊บซ้ำไปเยี่ยมเก็บไปอีกเยี่ยมเรียบร้อยครับ ฝั่งนู้นเหลือประมาณนั้นผมก็ไม่ห่วงอะไรแล้วนะทุกคนปึ๊บ ห่วงแต่เทพฝันนี่แหละครับมันจะโจมตีเรานะทุกคน ตัวนี้เนี่ยอย่าให้มันได้อันนั้นนะโคตรแรงเลย ใส่ skill ให้ใครดีเนาะ skill เทพอมตะ เดฟเทลอสแล้วกัน
神々よ、価値の
แล้วก็ เพิงผาน กำปัดนาดโอเคฮิวเลือดให้เพื่อนหน่อยเยี่ยมเป็นแสน very good โอเคฮะ มันจะสลับความเร็วกับ อาทิน่านะทุกคนเพราะตัวนี้เนี่ยเร็วนะครับ เผื่อเราโดน damage นะครับผมจนเลือดเหลือน้อยนะทุกคนแล้วอาทิน่าเขาเสียบนะ โอเค โอ้โห ตอนโดน damage ของเมฟิสโตโยมะตอนแรกเนาะนึกว่า จะแพ้แล้วนะทุกคนดีนะที่ ชากะเราช่วยได้นะครับ เอาละครับและนี่ก็คือทีมที่เราต้องมาเจอกันใน คลิปนี้เป็นทีมที่2นะครับทุกคนโอ้โหฝั่งนู้นเนี่ย ผมบอกเลยว่า อาเทมิมาคู่กับ ชูล่าแล้วก็มาคู่กับ ไอ้เจ้า ผมฟ้านะครับเนี่ยซุยเกียวนะครับทุกคนเนี่ย ลืมไปแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยโอ้โหถ้าพวกนี้มาเนี่ย ผมว่างานผมเริ่มยากแล้วมา ตาม step เรานะครับผม เดี๋ยวรู้เรื่อง ลุยครับลองดูครับทุกคนว่า combo จะใช้กับทีมนี้ได้ไหมนะครับ ผมขอล่องหนเลยแล้วกันเนาะ ผมเสียวและเดาว่าเขาจะสลับความเร็วให้ซุยเกียวไม่ก็สลับให้ ไอ้เจ้าเทพฝันเนาะ ถ้าเราไม่ล่องหนตอนนี้เนี่ยมีโอกาสโดนส่งเข้าสู่บินโลกไม่ก็ซุยเกียวมันจะตีเราจนตายนะทุกคนอ่ะเราต้อง ล่องหนสักหน่อยแล้วก็เปิด skill นะครับ โอเค ฝั่งนู้นเขาสลับให้อ๋อสลับให้ตัวฮิวนะทุกคน ปึ๊บสลับให้หมองูนะ โอ้โห คนป่าเราโดนส่งเข้าแล้วนะครับทีมนี้นะครับทุกคนผมสลับความเร็ว ไม่ใช่สลับตัวนะครับ ขอสลับจาก แอเลียชิออนนะครับเป็นชูล่าเนาะทุกคนเพราะว่า ฝั่งโน้นเขาเอาชูล่ามาด้วยนะครับเอามาดูดความเร็วเราก็ต้อง แก้ทางโดยการดูดความเร็วเขาด้วยนะครับเพราะว่าเขาเอาตัว เร็วๆอย่างเดฟเพลอนมาเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเขาได้เปิดก่อนไงทุกคนมันก็จะพอคู่ขี้สูสีกันบ้างนิดหน่อยนะครับ ทุกคนขนาดเราได้เปิดก่อนนะเลือดเรายังแบบเริ่มไปแล้วมานิกอนี่เลือดเริ่มไปแล้วนะทุกคนฮึบเคซาชา เปิดซิลนะครับ มานิกอ ก็จัดเลย ปึ๊บเข้าโลกวิญญาณ อุ๊ย หิวด้วยนะครับทุกคนฝั่งโน้นเนี่ย มาซุยเกียว โจมตีมาเดฟเทลอสเราจะได้เก็บ stack ปึ๊บ2ในเวลาเปิดตาครับผม เราดู turn ต่อไปนะครับ ตูมโอเค ปึ๊บทุกคนซุยเกียวแม่ง ตีบ่อยแล้วก็ตีแรงด้วยนะเห็นไหม ไม่ธรรมดาจริงๆนะทุกคนเนี่ยมี combo กับ เดฟเพลอสด้วย เราต้องมีความหวังนะครับ นี่ เสียวอ่ะทุกคนตาเนี้ยฝั่งนู้นเขาก็ถึกนะมีโล่อะไรด้วย ฮึบ มีแต่ตัวอึดๆ damage ก็แรงถ้าอย่างนั้น โจมตีทั่วไปก่อนซึบซึบ โอเค มา ฝั่งนู้นเขาเบิ้ล turn ให้ก็อตชูล่าด้วยทุกคน โอเค ไปครับ มานิกอโอเคมานิกอโจมตีท้าย turn แล้วก็ combo กับชากะ เก็บขอเก็บอีกสักตัว ขอเก็บอีกหน่อย เป็นไงทุกคนเก็บไปแล้ว ทีนี้แหละนะครับ จะถึงตาเรา ลุมสกรรมนะครับผม5-3แถมโดนใบด้วยนะ2ตัวนั้นน่ะ ต้องระวังเคติสซุยเกียวนะครับผม เราต้องให้ อาทิน่านะครับ เปิดอมตะให้ตัวเราเนาะแต่ว่าขอตีธรรมดาก่อนแล้วกันสำหรับชากะ ฮิวไปก่อนนะครับฝั่งนู้นแล้วก็ มันจะเล่นตัวไหนดีอะ เอาชากะแล้วกันเปิดอมตะให้ชากะนะครับจะได้อยู่นานๆแล้วก็มานี่ก็ ฮิวให้หน่อย ฟึบ เลือดเด้งมาแสนนะครับทุกคนใช้ได้มีประโยชน์มาก เอาแล้วมันนี่ก็ไม่ใช่ซุยเกียวเล่นเราแล้ว ตึกตึกตึก ตึกตึกตึก ปึ๊บมาตีมาตีกลับนะครับผม skill ของเทพีซาชานะครับ ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น นี่มีกำลังใจในการต่อสู้ว่างั้นนะครับ ฮึบ แล้วก็ชูล่าใช้ skill ที่2สลับไปนะครับผมฟึบฟึบฟึบ อุ้ยลืมไป damage เข้าแต่โอนิลอนนะครับซ้ำไปอีกเรียบร้อยครับ ใช้ได้นะครับทีมนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับทีมที่ผมเอามา ฝากหรือว่าเป็น combo กันในคลิปนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าใครเอาทีมแบบผมไปเล่นนะ บันเทิงแน่ โหดแน่นอนนะครับเพราะว่า ผมดูเนาะเล่นไป10ตาชนะไปประมาณ 7-8 ตานะครับผมก็ โอ้โหถ้า คิดดูถ้า ทั้งเซิร์ฟนะครับ คนเอาทีมนี้ไปลงชิงผู้นำทั้งหมดเนี่ย มันจะแก้ทางกันยังไงนะครับทุกคน เป็นผมผมว่าผมปวดหัวตายเหมือนเจอทีมแบบ ทีมแบบเดียวกันหมดเนี่ย ตายเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ